ผมแค่คนหลุด แต่ เธอต้องการ
ผมนั้นมันก็แค่คนหลุด
ให้คนหลุด
ไม่ใช่สุภาพบุรุษที่เธอต้องการ
เธอต้องการ
ผมพยายามแล้วทุกอย่าง
ผม ได้ทุกอย่าง
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สักทางเธอต้องการ
จะมีเธอทุกทาง
ผมนั้นลองแล้วทุกอย่าง
ผม เจอทุกอย่าง
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สักทางไม่ค่อยได้ฟังหรอกเพลงคนอื่น
จะมีเธอทุกทาง จำกับเพลงคนอื่น ผมไม่แค่ทำเพลง
ผมนั้นก็แค่ทำเพลง แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคืน
ที่เดินอย่างนี้ทุกคืน
yeah ก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงรักแต่ว่าก็มีความรักเป็นถึงผมไม่ค่อยจะว่าง but I can be your fuck friend เธออาจจะไม่รู้จักแต่ว่าก็มีใน top 10 เดินทางกันมาไกลแล้วกูจะไม่มีวกกลับเมื่อคืนต้อง fuck up เลยไม่ได้ทักกลับ yeah เธอคงมีรถบอดแดงมารับกลับ
จะมีตังจะมีตังจับ จะมีจับ เดิน ดังเป็น จะ มีเดินดังเป็น จะมีเดินดังกลับ จะมีจับมีเดินดังกลับ จะมีเดิน ดัง
yeah
ให้ ได้รถครับ
เราแม่งก็แค่เนี้ย เราแม่งก็คนหลุด เพราะนั้นมันก็
ผมไม่แค่คนหลุด
ไม่ใช่สุภาพบุรุษที่เธอต้องการ
เธอต้องการ
ผมพยายามแล้วทุกอย่าง
ผม เจอทุกอย่าง
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สักทาง
จะมีได้ทุกทาง
เออ ผมไม่ใช่คนที่เธอต้องการ
จะมีเธอต้องการ
ผมนั้นลองแล้วทุกอย่าง
ผม แล้วทุกอย่าง
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สักทาง
จะมีเธอทุกทาง
เอ้ย
ไอ้
โทษที่ผมเป็นคนแบบนี้พอดีไม่มีคนชี้นำผมมันไม่เอาไหนทำไรก็ไม่เป็นชิ้นอันเธอพูดว่าผมมันหลุดบอกใครเขาทำอย่างนี้กันหรือไม่พูดถึงผิวพรรณลงเพจคิวบอยเธอบอกคิวจังแต่วันจังวันผมสูบกัญชาไม่ได้นั่งท่าแต่ลิฟมัน
ก็อย่าจะ ก็ จะมี ก็ จะมีก็ จะ
Smoking ตั้งแต่เช้า right now I gotta sip some gotta do it ถ้าต้องตายทั้งทีก็รู้มันอันตรายตั้งแต่เกินไม่สบายคิดว่าดีแต่สุดท้ายไม่มีใครหวังดีไม่ต้องกูจะตายเป็นผู้ชายทั้งทีกูคิดถึงตอนสบาย getting my money.
ได้จ่าย จะมีได้มีเจอได้มีเจอ ได้มีเจอทั้งที จะมีได้มีใจมีเจอ จะมีได้มีใจทั้งที จะ มีได้
Bitch, I'm living life, smoking green, that shit high like กูไม่ใช่
มีเจอเจอจริงใจมีเจอ
Yeah
gentleman ลูกผู้ชายหน้า
เจอเจอ
yeah ใช่สุภาพบุรุษที่เธอต้องการ
ผมแค่คนหลุดในใจเธอต้องการได้ทุกอย่าง
ผมพยายามแล้วทุกอย่าง แต่ว่ามันก็ยังไม่
จะมีได้ทุกทาง ผมแค่คนหลุด แต่ผมก็แค่อยากทำเพลงทุกคนฟัง